บัดนี้เป็นต้นไป ใช้เงินไม่ทัน เงินเก่ายังใช้ไม่หมดเงินใหม่เข้ามาอีกแล้ว เงินเก่ายังนอนกองอยู่ในบัญชีธนาคาร ยังไม่ได้ใช้เงินยังไม่ได้ช้อปปิ้งยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย เงินใหม่เข้ามาทับถมรัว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 ใช้เงินไม่ทัน เงินกองพะเนินเทินทึก ทั้งในตู้เซฟ ทั้งในบัญชีธนาคาร ทั้งทองแท่ง โฉนดที่ดิน สมบัติพัสถาน อลังการนานามมากมี เงินเก่าก็เพิ่มพูน เงินใหม่ก็เข้ารัวรัว หลับเงินก็เข้า ตื่นเงินก็เข้า พูดจาอะไรออกมาก็เป็นเงินเป็นทอง ยังไม่ทันพูดออกมาเสียด้วยซ้ำ แค่คิดก็เป็นเงินเป็นทอง เงินไหลเข้าทุกทิศทาง มีความเป็นไปได้ มีความมั่งคั่ง เงินงอกเงยขึ้นมาใหม่ๆ ทางไหลเข้าของเงินงอกขึ้นมาใหม่ๆ ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรเงินก็ไหลเข้า ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรเงินมหาศาลทุกสกุลเข้ามามากมาย ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรก็ได้รับการสนับสนุนเกื้อกูล เงินด้านดีเงินแห่งความสุข Happy Money ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาง่ายๆ ไม่ได้คาดหวังแต่กลับเพิ่มพูนมหาศาล วันต่อวัน คืนต่อคืน ตื่นต่อตื่น หลับต่อหลับ ทั้งยามหลับทั้งยามตื่น ทั้งยามเช้าทั้งยามมืด ทุกๆเวลา ลมหายใจเข้าออกเป็นลมหายใจของความสำเร็จ ลมหายใจเข้าออกเป็นลมหายใจของความรวย ลมหายใจเข้าออกเป็นลมหายใจของความมั่งคั่ง จักรวาล support จักรวาลเกื้อกูล ส่งไอเดียดีๆ ส่งผลต่อความคิดดีๆ ความคิดดีๆ ส่งผลต่อการสร้างเม็ดเงิน ส่งผลต่อธุรกิจที่ดี ชีวิตรอบตัวแวดล้อมไปด้วยคนดีๆ ลูกค้าดีๆ บุตรธิดาบริวาร คนรอบตัวญาติมิตร ทุกคนที่แวดล้อมคุณ ล้วนแล้วแต่ถูกคัดสรรจัดสรรมาอย่างดีเยี่ยม และสอดคล้องกับพลังงานในความมั่งคั่งของคุณ ต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สอดประสานกันไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าจะมองไปที่ไหน ไม่ว่าจะหยิบจับอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างความมั่งคั่งหลากหลาย เหลือเฟือประดามีมหาศาล infinity